ดีกว่ากินป๊อปคอร์นตามยำยำยำอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆนี่เดี๋ยวแม่เตรียมตัวหน่อยดีกว่านี่กระเป๋าของแม่ เชฟ อู้ลืมกระเป๋าของหนูเลย นี่นี่นี่ มาแล้วเอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะคะพี่นิชาแล้วเราจะไปทะเลกันทำไมล่ะ อ๋อเพราะวันนี้มันร้อนร้อนร้อนจนพี่ไม่ควรใส่ชุดตัวนี้ไปเลยล่ะ แล้วพี่ก็มีชุดว่ายน้ำเพียบเลยของพ่อของแม่แล้วก็ของพี่นิชาแล้วก็ของทีก้า หืมของทีก้าใส่ไว้ในของทีก้านะขอเอาของทั้งหมดไปใส่ของทีก้านะเดี๋ยวพี่ขอ อันนี้กระเป๋าทีก้านะเดี๋ยวเราไปทะเลกัน เย้ ไปไปกันเถอะเดี๋ยวพี่ใส่กระเป๋าก่อนนะมีใครโทรมาอีกแล้วช่างมันเถอะ นี่ อีกใบด้วย มีใครฝากเก็บตั๋วเครื่องบินได้บ้างคะ นี่แม่จะแม่จะไหนไหนอันนี้กระเป๋าพ่อนะแต่ว่าเดี๋ยวแม่ใส่ให้ นี่ระวังกระเป๋าพ่อเต็มด้วยนะวันนี้เอาไปเอาของน้อยๆแล้วเดี๋ยวของเยอะน่ะขึ้นเครื่องบินไม่ได้อีกมามากระเป๋าตังของใครเนี่ยเอาของแม่ นี่เดี๋ยวพ่อถืออันนี้ไปสินี่เป็นของใครเนี่ยพ่อกินป๊อปคอร์นให้หมดไป เอาไปใส่ในกระเป๋าก็ได้หรือเปล่า ไม่ต้องหรอกหมดยังช่วยๆกินเดี๋ยวแม่ช่วยกินด้วยกินจะได้หมดหมดซะเอ้ยหล่น ทิ้ง กินเร็วๆกินเร็วๆโอเคหมดสักทีอ่ะทิ้งพอพ่อถือของตัวเองเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วงั้นเราไปกันเถอะวาร์ปกันสามสอง เย้ เย้ถึงสนามบินแล้วมาเร็ว ค่ะ ไปไปกันเถอะเย้ หนูเดินได้ไหมคะได้แล้วแต่แต่พี่พี่อุ้มก็ได้นะ นี่ หนูอยากนั่งก่อนได้ไหมคะหนูวับมาเหนื่อย อยากนั่งก็นั่งไปอะพักผ่อนก่อน แล้วจะเหนื่อยอะไรแค่วับมาเนี่ย ใช่ใช่ใช่ มานั่งนั่งก่อนก็ได้ อ่ะลูกๆนั่งไปก่อนนะ คุณครับวันนี้ไม่มีคนนะครับคุณสามารถทำเร็วๆได้เลยนะครับอ๋ออ๋อค่ะลูกไม่ต้องนั่งแล้วอ๋อค่ะไม่ได้มีคนเยอะนี่ นะ คุณคะคุณปิดเสียงอันอันนี้ได้ไหมคะโอ้ได้ครับได้ครับนี่ครับ เดี๋ยวผมหยิบตัวให้นะครับ นี่ครับหนึ่งสองและก็สามครับ นี่ครับผมนะครับ แบกขึ้นขึ้นได้เลยค่ะเด็กๆว้าวกันเลยสามสอง ปิดหน่อยฮ่า นี่คุณครับอยากรับอะไรไหมครับ อ๋อได้ค่ะขอเอาอะไรเนาะ เอาน้ำส้มค่ะนั้นขอเอาน้ำส้มกับ เค้กได้ไหมคะ น้ำส้มกับเค้กใช่ไหมครับน้ำส้มสอง เค้ก หนึ่งครับ น้องอยากกินเค้กไหม ได้ค่ะนี่พี่สั่งเค้กให้หนูเลยนะหนูน่าจะชอบค่ะคุณค่ะ น้ำส้มน่าจะอร่อย มีครับเค้กไหมคะ นี่ครับเดี๋ยวผมหยิบให้นะครับ เอาถาดเดิมนะเนาะอ่ะคุณนิชากินเลยครับคุณรู้จักชื่อฉันได้ไหมคะได้ไงคะอ๋อผมเคยรู้จักในเมืองเมกาละครับ อ๋อจริงเหรอคะอ้ำเยี่ยมเยี่ยมอร่อยมากเลยค่ะคุณบูนะคะได้ครับเดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ พิว <laughs> สนุกจริงๆสนุกจริงๆ <laughs> นี่ นี่ของใครเนี่ยเอามาฝากฉันทำไมเนี่ย ลอยมันหน่อยสิลอยเก็บไปเจ๋ง ขับเครื่องบินเลยขึ้นขึ้นลงลงคุณผู้หญิงครับถึงแล้วนะครับ ฮะ ถึงแล้วเหรอ เอากระเป๋าเลยนี่ของนิชา นี่ของทิก้า นี่ของแม่และนี่คือของพ่อ ปะปะปะไปกันเถอะ โอเคค่ะ ไปโรงแรม ถึงสักที่โรงแรม มาเร็วมาถึง hotel แล้วใช่ไหมคะใช่ไปถามพี่พนักงานดีกว่าพี่คะห้องหนูอยู่ไหนแล้วคะ อ่าชั้นสามค่ะกุญแจชั้นสามของคุณเลยนะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะจะไม่มีโจรเข้าห้องใช่ไหมคะอ๋อคุณมีกุญแจของคุณไว้อยู่แล้วคุณล็อกแล้วก็ไม่มีใครเข้าบ้านคุณแล้วล่ะค่ะห้องคุณแล้วล่ะค่ะโอเคขอบคุณนะคะขึ้นลิฟต์เปิดเปิดลิฟต์ ป้าเข้าไปกันชั้น สามเย้ ถึงสักทีลูกๆมาเน่เร็วค่ะคุณแม่ นี่คือห้องของเราจริงๆเหรอเนี่ย นี่ลูกเก็บกุญแจให้ดีๆด้วยนะถ้าเก็บกุญแจไม่ดีเมื่อไรเนี่ยโจรขโมยเข้าห้องหรือกุญแจหายก็เข้าห้องไม่ได้เลย ใช่ลูกให้พ่อเก็บไม้พ่อเก็บดีนะได้ค่ะแต่หนูขอถือก่อนนะคะ ได้ลูกมา เดี๋ยวแขวนหน่อยนี่พ่อเอามันมานี่สิเดี๋ยวเราต้องเก็บของก่อนไม่ใช่โล ใช่ใช่แม่รู้ แต่เราเก็บของกันก่อนได้ไงลูกล็อกห้องได้เลย ได้ค่ะคุณแม่ชึบชึบ ป้าไปกันเถอะ ปิดเพลงหน่อยดีกว่า <gasps> พ่อแม่ลืมหนูใครก็ได้ช่วยหนูทีหนูติด ฮะเมื่อกี้แม่เสียงอะไรอ่ะขอดูหน่อย อ้าวทิก้าเข้ามาสิแม่แม่กับพี่ลืม <laughs> พี่นิชาหนูโกรธแล้วนะเอากุญแจมานี่เลยพ่อคะเมื่อกี้พี่นิชาแกล้งหนูถือกุญแจไว้เองเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปทะเลกันนะเดี๋ยวพี่ขับไปใส่ชุดว่ายน้ำก่อน ใส่ห้องไหนดีห้องนี้ก็ได้ อืมห้องโซฟาไหมห้องนี้ดีกว่า เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อน <laughs> ไม่มีที่เปลี่ยนแอบไปเปลี่ยนในตู้เสื้อผ้าดีกว่านี่เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้แหละ อ้าวชุดว่ายน้ำฉันฟิตแล้วเนี่ย <laughs> สงสัยตัวเองจะอ้วนขึ้นใส่ไม่ได้เลยเราเฮ้ยเก็บเอาไว้ดีกว่า ใส่ไม่ได้งั้นใส่ชุดว่ายน้ำของแม่ก็แล้วกันแม่คะหนูขอใส่ชุดว่ายน้ำของแม่นะคะเพราะชุดว่ายน้ำของหนูที่หนูพกมามันฟรีอะค่ะสงสัยหนูกินเยอะขึ้นอ๋อได้จ้ะลูก เฮ้ยลูกกินเยอะไงล่ะถึงใส่ฟิตแล้วเนี่ย พี่นิชาพี่นิชา หนูจะไปเล่นน้ำแล้วนะ โอเคเดี๋ยวไปเปลี่ยนในตู้เสื้อผ้าก่อน ชุบ ปึ๊บปึ๊บ เข้าไปอยู่ในดีกว่า ออกมาแล้วเห็นไหมชุดว่ายน้ำพี่นิชาเสร็จแล้วเดี๋ยวแม่เตรียมตัวบ้างแต่แม่คะเดี๋ยวก่อนนะคะชุดว่ายน้ำหนูใส่ชุดว่ายน้ำแม่ไงคะแม่ก็เลยใส่ชุดว่ายน้ำไม่ได้นะคะ เอาเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ไปซื้อข้างล่างก็ได้เดี๋ยวพ่อเปลี่ยนบ้างแม่ฝากหน่อยนะ อืม ชุดว่ายน้ำของพ่อนี่เดี๋ยวพ่อไปเปลี่ยนในตู้เสื้อผ้าล่า ชุบ เอาใหม่สิมันอาจจะไม่ช่วย ชุบ เสร็จแล้วชุดนี้ช่วยแฮะ นี่ดู พ่อสิสวยไหมหล่อไหม <laughs> พ่อพ่อพ่อว่ายน้ำไม่เป็นแน่เลยพ่อยังใส่ห่วงห่วงน้ำแบบแบบอยู่ตรงแขนนะคะพี่พ่อพ่อตลกอ่ะ <laughs> เออ สงสัยพ่อว่ายน้ำไม่เป็นแน่เลยพ่อเหมือนเด็กเลยค่ะ <laughs> ใช่ใช่พ่อพ่อโตแล้วนะยังว่ายน้ำไม่เป็นอีกเหรอ <laughs> เออเออ เออเออนี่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 จิก้าไปรีบเปลี่ยนชุดเถอะ โอเคค่ะ เดี๋ยวทิก้าจะใช้ทริคนี้เหมือนเหมือนทิก้านั่งแล้วทิก้าก็จะเหมือนเปลี่ยนชุด ชึบชึบชึบพุ่ง เสร็จแล้วเห็นไหมทริคนี้ได้ผลได้ นี่ทุกคนหนูใส่เสร็จแล้วนั้นเราพร้อมไปหรือยังพร้อมแล้วค่ะแต่หนูจำได้หนูต้องพกอะไรอีก นี่ที่แม่ต้องการปะ ไปกันเถอะ ชิว เดี๋ยวต้องไปซื้อของเดี๋ยวแม่ต้องไปซื้อเอิ่มชุดว่ายน้ำไป เย้ ถึงแล้วเดี๋ยวแม่ขับไปซื้อของก่อนนะ อืมขอชุดว่ายน้ำหน่อยค่ะงั้นเอาอันนี้นะคะกี่บาทแล้วคะ อืมเก้าสิบบาทครับอู้เก้าสิบบาทแล้วคะนี่ค่ะขอบคุณนะครับไว้วันหลังมาอีกได้เลยครับ ได้ค่ะเดี๋ยวแม่ไปเปลี่ยนชุดในลิฟต์นะ เดี๋ยวแม่จะเปลี่ยนแล้วนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะคุณแม่คุณแม่คุณแม่คะก็ทำไมในลิฟต์ไม่มีคนเห็นอยู่แล้วในลิฟต์มีสิคะเพราะว่ามีกล้องวงจรปิดนะคะแม่ไม่รู้เลยเหรออ้าวจริงเหรอเอาทำไงดีอะวาร์ปเปลี่ยนสิคะอ๋อเข้าใจแล้ว อ๋อวาร์ปเปลี่ยนมันก็ใช้ได้ด้วยใช่ค่ะ โอเคแค่นี้ขอฝากชุดได้ไหมคะได้ค่ะได้ค่ะ อีเหม็นหรือเปล่าก็ไม่รู้ อ๋ออ๋อฝากไว้แป๊บนึงนะคะ คือคือฉันได้ยินที่คุณเซลดิฉันนะคะอ๋อขอโทษค่ะเดี๋ยวไปว่ายน้ำกันเถอะมา ไปไปไปเดินไปเดินไป เอาคุณคะแม่ฝากกุญแจไว้เหรออ๋อได้ค่ะได้ค่ะแต่อย่าให้คนขโมยห้องฉันนะคะอ๋อค่ะไม่ขโมยอยู่แล้วล่ะค่ะ อย่างนั้นล่ะค่ะอ๋อค่ะโอเคค่ะเออไปกันดีกว่าลูก เย่ไปเล่นน้ำกันดีกว่านี่นี่เล่นน้ำเหนื่อยมากเลยอ่ะกลับบ้านหน่อยดีกว่าเออ อ้าวมาทำอะไรกันมึกมึกเดินเดินอะไรแบบนี้เนี่ยไปเข้าโรงแรมหลับกันเถอะ เรา โอเคค่ะคุณลุง ฮะ ตอนนี้มันดึกแล้วเหรอเนี่ย แม่ ก็แม่อะมาช้าพ่อแม่พี่ชามาช้าเห็นไหมอดเล่นน้ำเลยอุตส่าห์แต่งชุดจัดเต็มมันเล่นโอ้ วันอื่นไหมลูกก็ได้ ทุกคนตอนนี้มันมืดและอดเล่นน้ำแล้วนะโอ้นั้นก็สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาด้านล่างด้วยนะกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ เห็นไหม ขอโทษ ตั้งนานไม่มามาสมืดเชียวโอ้ย